สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับผมนะฮะ sukieman ครับเราอยู่ในเกม Throne and Liberty นั่นเองครับก็วันนี้ครับตามคำเรียกร้องนะครับก็ มาถึงไกด์แนะนำอาวุธ Bow Staff นั่นเองนะครับอาวุธนี้นะครับเน้นตีระยะไกลนะครับแล้วก็ตีหาพื้นที่นะครับหาจังหวะในการปล่อย skill รัวๆนั่นเองนะครับ Mobility เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่ายิงรัว damage ดี พี เอส ไวนะครับแล้วก็แรงมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับมาแนะนำเรื่องของ build PVE นะครับของสวมใส่ skill นะครับ PVE ตีบอสก่อนนะครับตัว build PVP เนี่ยเอาไว้ก่อนนะเพราะว่ายังไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรขนาดนั้นเนาะก็คิดว่าไอ้ build ที่ผมกำลังจะบอกแล้วก็ให้แนะนำให้ทุกคนดูเนี่ยมันน่าจะเป็น build ที่ทุกคนสามารถหาได้เลยโดยที่แบบมันไม่ได้ยากเกินนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มในการเล่น build นี้มากๆเลยนะครับ ก่อนที่จะไปชมเนื้อหาของคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกด Like กดแชร์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคครับก็บิวที่ผมเล่นนะครับตัวของธนูนะครับเราจะถือธนูของอ่าโทเบกนะครับหรือว่าเป็นไทแลนด์นั่นเองนะครับจะทำให้เราได้ Dex แปดนะครับมี cooldown speed ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของคาถานะครับเป็นของอ่าไทแลนด์เหมือนกันเป็นอ่าโทเบกนะครับคาถาตัวนี้นะครับมันจะ อ่าค่อนข้างที่จะดีมากๆในสาย damage นะครับแล้วก็ตัวของ Dex เนี่ยบวกถึงสิบเลยนะครับบวกถึงสิบเลยนะ Dex นะครับแล้วก็ธนูเป็นโทเบกเหมือนกันนะครับ ส่วนหัวนะครับอ่าส่วนหัวคุ้นๆนะก็เป็นหัวแม่นนั่นเองนะครับหัวแม่นนะครับอ่า hit chance นะครับ critical chance นะครับอันนี้คือของดีเลยนะครับส่วนเสื้อนะครับเสื้อตัวนี้ผมจะเปลี่ยนออกจะเป็นตัวของ Shadow Harvest นะครับคือชุดตัวนี้นะครับเราหาให้ดู เอ่อเสื้อก็ไม่ได้หายากนะครับ Shadow Harvest เนาะอ่าตัวนี้นะครับตัวนี้ Shadow Harvest นะครับวิธีการหานะครับตัวนี้นะครับก็คือ Dungeon นะครับ Sanctum นะครับ นี่ตัวนี้ไปฟาร์มได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับสามารถใส่ได้เลยนะครับส่วนต่อมานะครับก็คือกางเกงนะครับกางเกงเนี่ยจะมีสองแบบนะครับก็คือผมจะใส่รอตัวของรองเท้าเนาะ ก็คือกางเกงที่จะใส่นะครับเป็นกางเกงตัวนี้นะครับเป็น Phantom Wolf นั่นเองนะครับ กางเกง Phantom Wolf นะครับคือตัวนี้นะครับเราสามารถหาได้จากเกาะด้านล่างขวาล่างเลยนะครับตัวตัวนี้นะครับจะบวก Perception ให้สองนะครับแล้วก็อ่า Damage Reduction อีกสี่นะครับแล้วก็ Magic Evasion นะครับเซตโบนัสนะฮะก็คือโบนัส Damage เพิ่มขึ้นอีกสิบแปดค่อนข้างเยอะนะ นะครับตัวต่อไปนะครับก็คือรองเท้านะครับรองเท้าเนี่ยผมมี สอง แบบนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะแนะนำให้ใส่ตัวนี้ Heroic นะครับ Boot of Resistance นะครับมีแค่ mana regen ทำไมผมถึงแนะนำตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันมี Defense แฝงนะครับ ทุกคนเห็นป่าว่า Defense อ่ะมันเยอะมาก แค่ไม่ได้บวกนะ สามร้อยสี่สิบ นะครับ ถ้าเทียบกันอื่นเนี่ยมันเพิ่งจะ ร้อยห้าสิบ กว่าอะไรเงี้ยนะครับ ตัวเนี้ย Defense เยอะมากใส่ไปก่อนได้นะครับอ่ะแล้วทีนี้นะครับพอเราหาตัว รองเท้าตัวนี้ได้นะครับ Phantom Wolf ได้เนี่ยเราก็เปลี่ยนไปใช้ตัวนี้นะครับ เราจะได้โบนัสที่เราใส่คู่กับกางเกงเนี่ยได้อีก สิบแปด หน่วยนะครับ ก็ใส่ตัวนี้ไป สอง ชิ้นนะครับ ส่วนต่อไปนะครับเป็นถุงมือถุงมือนะครับ เป็นถุงมือของ Shadow Harvest Gift นะครับ ก็เป็นอ่าเซตสองนะครับ Critical Damage สิบสี่ ใส่คู่กับเสื้อนะครับ ใส่คู่กับเสื้อเนาะ กางเกงนะครับกับรองเท้าใส่คู่กันนะครับ เป็น Phantom Wolf นะครับ แล้วก็อ่าเสื้อกับตัวของมือนะครับ ใส่เป็นตัวของ Shadow Harvest Gift นะครับ อันนี้ผมก็ ลองบิวไปบิวมาเนี่ยตรงเนี้ยน่าจะลงตัวสุดแล้วนะครับ ตัวถุงมือนะครับ หาได้จากดันคิเมล่านะครับ ดันอ่า Temple ก็คือดันนี้นะครับ อ่าดันนี้นะครับ หาได้ถุงมือค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับ เนาะแล้วก็ ส่วนต่อมานะครับคือผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมนะครับมี สอง แบบที่แนะนำก็คือตัว สาย evasion นะครับถ้าเป็นผ้าคลุมฟ้านะครับก็เป็นตัวนี้นะครับเป็น hit chance แล้วก็ critical chance นั่นเองนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับถ้าเป็นผ้าคลุมม่วงนะครับมี สอง แบบเนาะก็คือ ผ้าคลุมสายหลบนะครับอันนี้เป็นอ่า Range Evasion นะครับ Magic Evasion นะครับอันนี้ใส่ได้เลยนะครับหาได้จาก Shadow Cave ข้างบนนะครับเป็น Abyss เนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับเป็นของ Boss j u n b o นะฮะเป็น Damage Reduction สิบ นะครับแล้วก็เลือดนะครับก็อาจจะถึกขึ้นไปอีกนะครับสองตัวนี้เลือกเอานะครับแล้วก็ส่วนสร้อยคอนะครับใส่เป็นตัวนี้นะครับ Strength สอง Perception สาม ตัวนี้หาได้นะครับราคาไม่แพงมีแปลนขายในตลาดเนาะอ่าแล้วก็นี่ครับกำไลกำไลเป็นมดนะครับ ตัวนี้แบบ Perception หก เลย แล้วก็อ่า Damage Bonus อีก สิบสาม เลยค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะครับสองวงนะครับแหวนอีก สอง วงนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Attack Speed นะครับ สี่จุดเก้า ได้ Dex ห้า นะครับ ตัวนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นแหวนที่แรกนะครับจาก ใช้เหรียญทุกดันในการแลกนะครับเปิดกล่องได้อันนี้ได้ตีไกล ห้าจุดสอง นะครับถ้าบวก เก้า ก็น่าจะได้สัก หก ได้ เจ็ด ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ Wisdom สาม นะครับตอนนี้บวก เจ็ด อยู่ยังไม่บวก เก้า เนาะ อ่าแล้วก็อันต่อไปครับ belt ฮะ belt ตัวนี้นะครับผมใส่เป็น Marcher นะครับเพราะว่ามันได้เลือดด้วยแล้วก็ตัวของ Reduction เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ตัวของนักเวทตัวของที่เราเล่นเนี่ย ตัวมันบางนะครับก็ต้องหาวิธีหลบหาวิธีให้ทำให้มันถึกนะครับก็ตัวของเข็มขัดอะไรพวกนี้ก็จะช่วยได้ในการทำให้ยืนได้นานขึ้น เนาะโอเคทีนี้นะครับพูดถึงเรื่องของ trait นะครับแน่นอนนะครับ trait อาวุธนะครับอ่า Heavy Attack Chance นะครับ Hit Chance นะครับแล้วก็ตัวของ Critical Hit Chance สามอันนี้ใส่ทุกอาวุธเลยนะครับ แล้วก็ตัวของพวกชุดนะครับทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นสายหลบนะครับ ก็เป็นหลบ evasion นะครับ magic evasion นะครับ range evasion ใส่ได้เลยนะครับแล้วก็ติดเลือดนะครับไว้ trait หนึ่งเสมอนะครับทุกอันนะครับจะมี off trait เลือดนะครับใส่เลือดไปเลยนะครับเลือดแล้วค่อย evasion นะครับถ้าเป็นสายหลบนะครับมันจะมีที่บิวมานะครับมันจะเป็นของ magic evasion นะครับ range evasion นะครับ magic evasion เนี่ยจะหายากนิดนึงแต่ถ้า range evasion เนี่ยคือได้ทุกอันเลยนะครับถ้าถามว่าไปอ่า melee evasion ได้ไหมได้แต่ว่ามันจะได้น้อยมากๆนะครับอันนี้ก็ลองบิวกันดูนะครับ อ้าวทีนี้นะครับตัว stat นะครับผมจะเล่น strength ที่ สามสิบนะครับเพื่อที่จะเอาเลือดนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ตัวของ perception เนี่ยจะเล่นอยู่ ห้าสิบนะครับห้าสิบเพื่อเอาตีไกล เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วตัว Dex นะครับอยู่ที่ สี่สิบ พอนะครับสี่สิบพอนะสี่สิบเนี่ยจะได้โบนัส damage อีกสิบห้านะครับเล่นประมาณนี้แล้วถ้าแต้มมันเหลือจริงๆนะครับมาลง Dex ให้ครบนะครับเพราะว่ามันจะได้ attack speed ได้อ่า damage ด้วยนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ตัว stat นะครับตัวของสวมใส่เนาะ อ่าเรื่องของ skill นะครับ skill defense นะครับเราใช้ของธนูนะครับของธนูค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ได้ทั้งอ่า evasion ได้อะไรพวกนี้เยอะไปหมดนะครับก็เรื่องของธนูนะครับส่วนมากจะใช้ของธนูนะครับ แล้วก็ตัวของ skill ตัวนี้ Stuffing ของธนูนะครับ Stuffing ตัวนี้มันจะทำการยิงธนูออกไปสี่ดอกนะครับแล้วก็ติดเกลเราอัพอันนี้แล้วอัพเกลเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้จะทำให้เราเนี่ยใช้ได้สองครั้งนะครับตัว Stuffing นะครับมันจะ สามารถนะครับอ่า apply ก็คือเพิ่มไอตัว stat นะครับตัวนี้นะครับ Blue Eye นะครับสถานะ Blue Eye ให้ target นะครับให้เป้าหมาย หก วินาทีนะครับแล้วก็จะใช้ตัวของ skill ของ Longbow เนี่ย stack ตัวของ Blue Eye ได้ สิบ ครั้ง นะครับก็คือเรา stuffing ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ stack ไปเรื่อยๆนะครับตัวของ skill ต่อไปก็จะแรงขึ้นนะครับ ตัว skill ต่อมาที่เราจะใช้นะครับคู่กับ stuffing ก็คือตัวนี้ครับ อ่า Cipher ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับจะทำให้อ่าตัวของ Blue Eye สถานะเนี่ยแรงขึ้นนะครับยิ่ง stack เยอะเท่าไหร่ตัวของ Cipher ตัวนี้นะครับก็จะแรงขึ้นเท่านั้นนะครับตัวที่เราอัพของ Cipher นะครับก็คือตัวนี้นะครับ Gale Effect นะครับถ้าเกลระเบิดนะครับตาม stack เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะทำให้ damage เพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ตัวนี้นะครับ cooldown ตัวนี้นะครับมันจะ consume หนึ่ง Blue Eye นะครับ stack เพื่อที่จะลด cooldown ของไอตัว skill นี้นะครับเออยิ่งยิงตัวนี้เยอะๆนะครับตัวนี้ก็มีโอกาส cooldown ลดลงไปด้วยนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเคนี่คือของธนูที่เราใช้กันหลักๆนะครับแล้วก็อีกอันนึงของธนูนะครับก็คือตัว Mark นะครับตัว Mark ตัวนี้นะครับเออตัวนี้ก็คือทำให้ได้ Magic Melee Range Critical Hit เพิ่มขึ้นนะครับแค่นี้เองนะครับแต่เราแต่ว่าเราไม่ได้อัพตัวของ Special นะเออ ตัวตัวนี้นะครับ Dead Eye เราไม่ได้อัพตัว Special นะครับ อันต่อไปนะครับก็คือตัวของ Fireball Barrage ตัวนี้นะครับที่เป็นของ Staff นะครับ ตัว Fireball Barrage นะครับถ้าเราอัพตัว Special ตัวนี้นะครับมันจะทำการยิงลูก Fireball เนี่ยเพิ่มขึ้นถ้าศัตรูติดสถานะ burn อยู่นะครับเท่ากับว่าปกติเรายิงสัก สามสี่ ลูกใช่ไหมเราจะเพิ่มไปอีกลูกหนึ่งประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ลด cooldown นะครับสถานะไม่มีอะไรมากมายนะครับไม่ติด burn ตัวนี้ไม่ติด burn นะตัว Fireball นะครับไม่ติด burn นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Meteor นะครับถ้าเราไม่อัพตัว Special มันจะเป็น Meteor เนาะตัวนี้นะครับ ให้เราอัพแบบนี้ครับ Meteor แล้วก็ตัวของ cooldown นะครับลดลง เก้า วินาทีนะครับ ตัว Meteor ตัวนี้ นะครับมันจะ random นะครับสิบสอง ลูกในการลง Meteor ลงมานะครับแล้วติดสถานะ Burning นะครับแค่นั้นเลยนะครับติดสถานะ Burning แค่นั้นเลยนะครับ damage ค่อนข้างแรงนะครับในอนาคตตัวนี้จะได้ buff ด้วยนะครับก็อัพมาด้วยตัวต่อไปนะครับที่เราจะใช้หากินก็คือตัวนี้ตัว Focus Fire Bomb นะครับก็คือตัวนี้ทำ damage แรงมากๆ ห้าร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของ base damage แรงมากนะครับแล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะอ่า Burning ให้สอง stack ก็คือสถานะ Burning นะครับในศัตรูระยะ สาม เมตรนั่นเองแล้วก็พูดง่ายๆนะครับถ้าชาร์จเยอะยิ่งแรงตัวนี้นะครับ คิดเป็น stack ด้วยนะครับสูงสุดได้ สิบ ครั้งนะครับ damage คิดเป็น stack ที่ติด Burning ด้วยนะครับโอเคอันต่อไปนะครับเป็น Infernal Wave Infernal Wave เนี่ย หลายคนอาจจะมาดูว่ามัน skill เบาๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เอาเรื่องของอ่า damage มันเอาเรื่องของตัว Burning นั่นเอง นะครับก็คือตัวนี้มันจะสร้างอ่าวงมาใช่ไหมแล้วก็ทำ damage เล็กๆน้อยๆไม่แรงมากนะครับเขาบอกว่าไอตัว Burning เนี่ยครับ อ่ามันจะทำให้ damage แรงต่อ stack แรงขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับพูดง่ายๆแค่นี้นะครับแล้วก็ถ้าเราอัพนะครับตัวของ Special อัพ cooldown ลดลงนะครับแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะใช้ได้ สอง ครั้งนะครับแล้วก็ตัวนี้ Burning สามารถอ่า add stack Burning เข้าไปได้เพิ่ม นะครับเท่ากับว่ามันจะได้ stack เพิ่ม Burning เยอะมากๆสมมุติว่าเราใช้ Fireball นะครับเราใช้ได้แค่สอง stack เราใช้ Infernal Wave ตัวนี้เข้าไปมันจะกลายเป็น สี่ถึงห้า stack ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น นะครับก็เอาไว้ต่อ Burning นะครับเราเล่นสาย Burning ค่อนข้างแรงมากๆโอเคอันต่อไปสาย Burning จบนะครับไปเรื่องของ Chain Lightning นะครับ Chain Lightning นี้เราอัพอันแรกอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเป็น อาร์ เอ อี นะครับแล้วก็เพิ่ม damage นะครับของ monster ให้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะครับ skill Lightning ตัวนี้นะครับ Chain Lightning ตัวนี้นะมันจะทำ damage อยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าศัตรูที่ติด Burning สถานะ Burning ก็คือไอ้พวกไฟทั้งหลายนะครับมันจะเพิ่ม damage ไปด้วย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ stack นะครับสูงสุดที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ monster skill สุดท้ายของโจมตีนะครับ skill Judgment Lightning นะครับพูดง่ายๆ skill นี้ คือถ้ามีศัตรูที่ติด Burning นะครับมันจะมีโอกาสที่จะทำให้ สามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเราโจมตีหนัก Heavy Attack ต่างๆเนี่ย มันจะลด cooldown ด้วย แล้วก็การันตีว่าจะสามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่งเลย damage แรงตัวนี้อัพไปเลยนะครับ เราอัพแค่ skill special ให้มันชิ่งเฉยๆนะครับ ถ้าใครแบบว่าไม่ได้ลงอย่างอื่นนะครับ skill point เหลือเอามาลงตัวนี้ได้ ตัวนี้นะครับมันจะกระจายนะครับแล้วไม่ลด damage เพราะว่าเวลาเราชิ่ง skill เนี้ยเราอัพไปใช่ปะตัวรอบๆโดนนะครับ แต่ว่า damage มันจะลดนะครับ ถ้าเราอัพตัวนี้ damage มันจะไม่ลดนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือ High Focus นั่นเองครับ High Focus ให้เราอัพ Special ตัวนี้นะครับ Base Damage Boost นะครับ ความเข้าใจของผมนะ อันนี้อธิบายก่อนนะ ความเข้าใจของผมนะ ก็คือว่าเราจะได้ Base Damage สี่สิบห้า หน่วยนะครับ แล้วก็ถ้าคนที่ได้รับไอตัว buff นี้ด้วยนะครับ ก็คือคนที่อ่าอยู่รอบๆที่ถ้าเราอัพถ้าเราอัพตัวนี้นะ Expand ตัวนี้นะครับ คนที่อยู่รอบเนี่ยจะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก สิบห้า นะครับ ถ้าเราไม่อัพเราจะได้ สี่สิบห้า โอเคนะ อันนี้นะครับ get เนาะ สุดท้ายนะครับเป็นตัวตัวนี้นะครับ Nature Blessing นะครับอ่า Nature Blessing นะ มันเป็น skill ของอ่าธนูนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้อัพ Special เลยเลยนะครับ อันนี้เอาไว้เพิ่ม mana รี mana นะครับ Active Skill ไปแล้วนะครับ เรามาดู Passive Skill กันบ้างนะครับ Passive Skill อันนี้นะครับ ก็เพิ่ม Attack Speed นะครับ แล้วก็เพิ่ม Hit ให้เนาะ อันนี้พูดง่ายๆเลยนะครับ อันต่อมานะครับ ถ้าเราอยู่ไกลศัตรูเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเพิ่ม Critical Hit Chance ให้เราด้วย แล้วก็ Critical Damage ให้ ศูนย์จุดสี่ นะครับ อันนี้คือดีมากๆเลย ยิ่งไกลยิ่งแรงนะครับ ผมเลยเล่น build ที่ยิงไกลนะครับ มันจะได้แรงๆ นั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้พูดง่ายๆอีกอันหนึ่งก็คือยิงตามลมนะครับ ยิ่งเรายิงตามลมทิศทางของลมมากเท่าไหร่นะครับ มันจะแรงเท่านั้นนะครับ skill ต่อมานะครับก็คือ skill นี้นะครับ อันนี้เป็น skill damage นะครับ เออ skill damage boost ให้นะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับ mana amp นะครับ เพิ่ม max mana ให้ สองพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดให้ด้วย เก้าร้อยหกสิบ นั่นเองนะครับ แล้วก็ skill นี้ครับเพิ่ม mana regen ให้เรา ห้าสิบแปด หน่วยนะครับ แล้วก็ถ้าเรายืนอยู่นิ่งนะครับ สาม วินะครับ มันจะเพิ่มตัวของ mana regen ให้อีก ห้าสิบแปด แล้วก็ตัวของ Magic Melee Range Heavy Attack เพิ่มให้ ร้อย นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราเคลื่อนที่มันจะอยู่อีก สอง วินะครับ เอฟเฟกต์นี้นะครับ อันต่อมานะครับก็คือตัวนี้นะครับ Mana Ball ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าการยิงระเบิดต่างๆ Flying Bomb นะครับ Fire Barrage ต่างๆ ที่ยิงออกไปนะครับ มันจะมีโอกาส หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะยิงของเพิ่มเติม ยิงระเบิดเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ ความเสียหายเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ base damage นะครับ ก็คือเท่ากับเรามี damage เสริมนั่นเองนะครับ โอเคนะ อันสุดท้ายครับ อันนี้ครับ Flame Condensation นะครับอ่าตัวนี้นะครับเพิ่ม Burning Damage ใน Overtime นะครับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัวของ Heavy Attack ด้วยนะครับ อันนี้คือยังไงก็ต้องใส่นะครับ เราเล่นสาย Burning นะครับ เพราะว่าสกิลส่วนใหญ่นะจะเป็น Burning มันจะ Burning แรงมากๆเลยนะครับ โอเค Mastery ครับ Mastery Longbow นะครับ สาย damage ครับ อัพข้างล่างเลยนะครับ อัพข้างล่างให้หมดเลย แล้วก็ถ้าแต้มเหลือนะ มันจะมีสองสายเล่นนะครับ ก็คืออถึงนี่นะครับ ตัว Gale Arrow ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะได้ cooldown speed อันนี้ก็เลือกเอานะครับว่าจะไปทางไหนได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่เนาะ ส่วน Staff นะครับ Mastery Staff นะครับ อันนี้นะครับ อันแรกนะครับ ตัวสายกลางนะครับ ผมจะอัพอยู่ที่ตัวนี้นะครับ เพิ่ม damage นะครับ ตัวนี้แค่นี้ก่อนนะ แล้วก็เอาแต้มที่เหลือนะครับ มาลงตัวนี้ครับ ทำให้ Burning Damage เนี่ยแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ โอเค ตัวนี้คือสกิลทั้งหมดที่ใช้งานนะครับ ทีนี้เรามาดูสกิลแล้วก็ตัวของ trick นิดหน่อยนะครับเผื่อคนไม่รู้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่ผมผ่านมานานเรียบร้อยแล้ว ประมาณนึงแล้วนะครับ ทีนี้อ่าถ้าเราใช้ใบไม้อ่ะมันก็อาจจะช้านะครับ regen ช้า แล้วถ้าเราใช้ตัวนี้นะครับ ตัว Inner Peace เนี่ย มันก็จะรี mana ให้เราช้านะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้คู่กันอย่างแบบนี้นะครับ เป็น combo นะ คือเราจะใช้ mana ตัวของ Blessing ตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับ แล้วใช้ตัวของ Inner Peace นะครับ ในการใช้แบบนี้นะครับ ตัวดู mana ดีๆนะครับ มันจะขึ้นไวมากนะครับ เห็นปะมันปื้ดเดียวเต็มนะครับ เออ อันนี้คือแบบ trick เลยนะครับ ถ้าใครจะใช้นะครับ ให้ใช้ตัวของใบไม้ทีนึงนะครับ แล้วก็ค่อยชาร์จ mana อันนี้คือขึ้นไวแน่นอนนะครับ ระยะเวลานะครับ มันจะอยู่ประมาณสี่วินะครับของใบไม้ หลังจากที่ใบไม้หมดนะ ตัว Inner Peace ก็ยังทำงานอยู่ แต่ว่ามันจะรี mana ช้ามากๆนะครับ ให้กดใบไม้นะครับ แล้วกด Inner Peace นะครับ mana ขึ้นไวแน่นอนนะครับ แทบจะไม่หมดเลยนะครับ เราจะแทบไม่ได้ใช้ mana ขวดเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับเรามาการวาง combo การใช้สกิลนะ ก็คือแน่นอนเราจะเปิดด้วยตัวนี้นะครับ การ mark หัวเพื่อที่จะได้ฮิตเพิ่มอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็เราจะใช้ Strafing นะครับ Strafing เนี่ย ถ้าเราใช้อ่าสองทีนะครับ แล้วเราจะต้องใช้ Cipher ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดเพิ่มเห็นปะเวลาเรากดนะครับ มีโอกาสที่จะรีตัว cooldown ให้ตัวของ Cipher เนี่ยมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นปะเดี๋ยวดูใหม่นะ Strafing นะครับ เดี๋ยวลองดูอ่ะ Strafing นะครับ Strafing สองทีนะครับ กดแล้วก็ Strafing ทีหนึ่งเห็นปะว่าตัวของไออ่าตัวของ Cipher เนี่ยมัน cooldown มันลดลงนะครับ ก็คือตัวโอกาสออกของสกิลนั่นเองนะครับ คือที่เราอัพไปนะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรายิงธนูเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาเล่นของเวทบ้างนะครับ ให้เราเปิดด้วยอ่าตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ได้แล้วก็ข้ามมาเป็นตัวของ Infernal Wave นะครับ หรือว่า ยิง barrage เลยก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเราจะ combo แบบครบๆนะครับ อาจจะต้องเปิดด้วย Meteor นะครับ ตัว Firebomb แล้วก็ Inferno Wave นะครับ แล้วก็ตัว barrage นะครับ พอ barrage เสร็จนะครับ ให้เรากดอันนี้นะครับ ตัว Chain Lightning นะครับ มันจะแรงขึ้น แล้วก็ผ่าด้วยสายฟ้านะครับ combo ประมาณนี้เรียงไว้แล้วนะครับ ผมเรียงไว้แล้วนะครับ โอเค เรามาดูนะครับ ก็ Meteor ผมจะเปิดไว้อ่า Meteor แล้วก็ไล่ไปเลยนะนะครับ ลองสังเกต stack ตรงนี้ดีๆนะ Meteor นะครับ อ่ะติด Burning แล้วนะครับ ทีนี้กดลูกบอลนะครับ โบงเข้าให้กลายเป็นหก stack นะครับ กด Inferno Wave สิบ stack นะครับ แล้วก็ยิง Fireball ออกนะครับ พอ Fireball เสร็จนะครับ Lightning นะครับ ไปแล้ว Lightning แล้วผ่า ประมาณนี้นะครับ ยิงใหม่นะครับ นี่ Fireball นะครับ โบ๊ะเขาให้ Inferno Wave นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าดวงดีๆหน่อยนะครับ ทุกอย่างครบแบบ perfect เลยนะครับ ตัว Judgment Lightning เนี่ยมันจะใช้ได้ สอง ครั้งนะครับ แล้วก็พอ Judgment Lightning เสร็จนะครับ แล้วก็วนมาพวกอ่า Staffing นะครับ ไล่ไปเลย เรียงไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะว่าเป็นประมาณไหนยังไงบ้าง แล้วก็ถ้าจะ full combo จริงๆนะครับ เปิดด้วยตัวนี้นะครับ High Focus นะครับ High Focus นะครับ Mark นะครับ ยิง Staffing สองทีนะครับ เห็นไหม cooldown ลดลงนะครับ Burning นะครับ อันนี้ปุ๊บปุ๊บนะครับ barrage นะครับช็อตนะครับพาแล้วก็ผ่าอีกทีหนึ่งนะครับมายิง Staffing อีกทีหนึ่งนะครับวนนะครับ เห็นปะว่ามันจะแบบใกล้ๆกันทั้งหมดเลยนะครับ แล้ว Burning ดูนะครับห้าร้อยหกร้อยนะครับ Burning นะครับ นี่นะครับนี่ Burning แรงมากนะครับ แล้ว damage จะเด้งรัวๆนะครับ อันนี้คือวิธีการ combo นะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการ position ยืนนะครับ position ที่เราจะยืนเนี่ยเราจะใช้ตัวของธนูเป็นหลักนะครับ เพราะว่าธนูเนี่ยเราจะได้ตัวของระยะค่อนข้างที่จะไกลมากๆนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น staff นะครับระยะมันจะลดลงอ่ะซึ่งเราใส่ passive ธนูที่มันอ่ายิ่งไกลมันจะยิ่งแรงนะครับ ก็ถือธนูเป็นหลักนะครับอ่าแล้วก็เวลาเรายืนนะครับ เรายืนจาก monster ให้ไกลที่สุดนะครับ เวลา skill นะครับ skill ธนูมันจะไกลกว่า skill ของ staff เสมอนะครับ อย่างเช่นผมอยู่ไกลๆตรงเนี้ย skill ธนูอาจจะถึงตรงนี้ ตรงนี้นะครับ skill ธนูไกลมากนะครับ แต่ถ้าผมใช้ skill staff นะครับ มันจะเดินเข้าไปอีกแบบนี้นะครับ เห็นปะมันจะเดินเข้าไปอีกนะครับ เข้าไปอีกนะครับ พอไล่ Meteor มันก็เดินเข้าไปอีกนะครับ เห็นปะ เออ แบบนี้นะครับ นี่เราเช็คระยะด้วย skill ธนูนะครับว่า skill ที่เราใช้เนี่ยมันถึงตรงไหนบ้างนะครับ ประมาณนี้พอใช้ skill ไฟเสร็จเราก็เดินออกมาใช้ skill ธนู นะครับ skill พวกนี้มันจะทำให้เราได้ burst damage แรงขึ้นเยอะมากๆนะครับแต่ว่ามันเป็นแค่ detail เล็กๆน้อยๆนะครับก็ถ้าทำได้มันก็ดีนะครับ burning มันจะได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของอาวุธสองอาวุธนะครับ Bow Staff นะครับก็เป็นอาวุธที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมนะครับเพราะว่าเรื่องของ damage ที่โคตรแรงเลยพูดตรงๆว่าแรงมากนะครับถ้าได้ยืนยิงฟรีนะ นะครับก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ในการลงดันตีบอสมากๆเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับวิธีการเล่นตัวของ Staff Bow ให้ ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพมากๆนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกด Like กดแชร์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ผม sukieman ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ